ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับเป็นฮอบังคับวิทยุนะฮะเป็นฮอขนาดเล็กนะครับยี่ห้อของ XK นะครับ K120 นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็เป็นระบบ3D นะครับมี gyro ทั้ง 3 แกนและ 6 แกนนะครับสามารถที่จะเล่นท่าตีลังกาอะไรพวกนี้ ได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ถ้าใครเคยเล่นพวก 911 977 สมัยก่อนนะครับอันนี้มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึง นะครับ รีโมทก็จะเป็น XK X6 นะครับระบบดิจิตอลนะฮะ รองรับรีโมท Futaba นะครับก็คือใช้พวก Futaba ที่เป็นดิจิตอลนะฮะ พวก T6 ขึ้นไปพวกนี้สามารถเอามาคุมได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ครับข้างในมันก็จะมีกล่อง อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีกล่องตัวลำนะครับ นี่นะครับก็คือ นะครับ คือตัวลำ ถูกแพ็คมาแบบนี้นะครับ กล่องนี้คืออุปกรณ์เสริมนะฮะ พาสคิท นะครับอุปกรณ์ อันนี้จะเป็นอะไหล่สำรองนะครับพร้อมชุดซ่อมเบื้องต้น อันนี้จะมีที่ชาร์จ พร้อมอะแดปเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีมา1ก้อนนะฮะก็คือในชุดอันนี้ส่วนแบตอันนี้ผมเอามา test นะครับ ก็คือแบตจะเป็น 7.4 นะครับคือ2เซลล์300 แอมป์ 25C นะครับ ทีนี้มาดูกล่องนี้อันนี้เป็นรีโมท เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ นะครับรีโมทคอนโทรล ก็อยู่ในถุงพลาสติก ก่อนนะครับ รีโมทเป็นรีโมทตัวใหญ่ มี ตัด ล็อกมอเตอร์มีพวก idle พวกนี้อันนี้มันเอาไปเซต ได้หลายอย่างนะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวผม test บิน แล้วก็ hop เดินทางให้ดูนะครับเพราะนี่มันแรงมากนะฮะ ให้ตีลังกาเดี๋ยวมันเกิดอันตรายส่วนคนที่เขาเล่นเก่งๆเขาตีได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเอามารีวิวให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมจะไม่ตีลังกานะ พวกนี้มันแรงอันตรายมาก ครับ ชุดหางเป็นคาร์บอนนะฮะ หางเป็นแท่งคาร์บอน ออกมานานแล้วนะครับแต่ยังน่าเล่นอยู่นะครับผม นี่ฮะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ใช้ servo ควบคุม3ตัวนะฮะ โอเคนะครับ ใส่ไว้ก่อน รีโมทใช้ถ่าน6ก้อนนะครับ ใช้พวก Panasonic Alkaline ก็ได้นะครับอันนั้นจะ อยู่ได้นานกว่า ส่วนนี้ก็ National เอ้ย Panasonic ตัวธรรมดา ก็ อยู่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าเล่นต่อเนื่องนะ ถ้าเล่นบ่อยๆก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสทดสอบกันเลย ต้นนะครับก็คือเสียบ แบตเข้าไป นี่ครับให้มันตรงล็อกนะครับ นี่ เสียบปุ๊บมันจะทำงานเลยนะฮะ เอาวางไว้กับพื้น จากนั้นเปิดรีโมท นี่นะครับ การทำงานอันเนี้ยมอเตอร์มันจะถูกล็อกอยู่ นะครับมานี่ เห็นไหมครับการทำงานมันจะเหมือนหอจริงๆนะ ที่จะใช้ servo ในการควบคุม โอเคนะครับเดี๋ยวลองทดสอบกัน ใบพัดหางมันติด ใบพัดหางมันติดนะครับมันเป็นพื้นดิน ฟังจากเสียงนะฮะ เสียงมันดัง พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสู้ลมนี่ สบาย เร็ว ระยะเวลาการบินนะครับก็ประมาณ 10-15 นาที นะในโหมด 4 Channel นะครับ ถ้าโหมด 6 Channel ก็อยู่ประมาณ 8 นาที เร็วนะครับ ครับ ตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับเสียงนี่ดังสนั่นเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเอาลงนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับไอตัว XK K120 นะครับติดต่อสอบถามได้ที่ Line ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปนะครับผมโอเคครับ